สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอิงเอยเองนะคะ วันนี้เอิงเอยจะพาทุกคนมาเที่ยวสวนของเอิงเอยกันค่ะ เราตามมาดูกันเลยนะคะ ว่ามันจะมีต้นอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง มาเลยค่ะ และนี่นะคะก็จะคือต้นเงาะ กำ ต้นอินกำ มึงว่าแปลกๆ ก่ออี
อะหยังมึง
ฮู้สึกแปลกๆ อี มีคนผ่อเฮาจะตังปุ้นจะใดบ่ฮู้นะ
ไหนอี บ่หันมีหยังนะ
มึงบ่ฮู้สึกหยังกูก่ออี
มึงกึ๊ดไปคนเดียวก่อ
อันวันนี้เฮาย่างก่อนบ่อี กูฮู้สึกบ่ดี ปิ๊กบ้านเต๊อะ ไป เฮ้ย
หมู่น้องมาอะหยังกั๋น
หมู่น้องมาถ่ายงานกั๋นเจ้า แล้วป้าเป๋นใผอะ
บ่ต้องฮู้ว่ายายเป๋นใผ หมู่น้องจะสอบกั๋นแม่นก่อ ยายมีหยังจะหื้อ จะได้สอบผ่าน
แม่นเจ้า น้องก่ำลังจะสอบเข้ามหาลัย แล้วยายฮู้ได้จาใดเจ้า
แต่อี้น้องฮับอันนี้ไปเต๊อะ อ่ะ เอาอันนี้ไป
ขอบคุณเจ้ายาย ว่าแต่มันคืออะหยังเจ้ายาย ยายหายอี
ยายไปไหนละอี กี้อยู่นี่อยู่เนาะ
เอ้า ยาย
เออ ยาย
ยาย
เอ้า แล้วทำไมกูบ่ได้อ่ะ
แบ่งเกิ่งกับกูบ่อี
แบ่งเลย มึงแบ่ง
แบ่งจะใดอี หักบ่ได้แหมนี่กู แข็งอย่างนี้อี ตุ๊บหัวหัวบ่
ควาย
อุ๊ย อี ปิ๊กบ้านเต๊อะอี น่ากลัว
โอ้ สู กูผ่านละอี
เอ้า กูสอบบ่ผ่านอี
กูก็บ่ผ่านว่ะ
กูก็บ่ผ่านเหมือนกั๋น เออ บ่ผ่านเหมือนกั๋น เป๋นหยังจะได้ถึงสอบผ่าน
นั่นเนาะ ตั๋วไปได้ของดีอะหยังมา
ก็พอดีว่ามีคนเอาของดีมาหื้ออะ
แม่น แม่น หันเขาเอามาหื้ออยู่
ของดีอะหยังอะ
เออ เออ จ้างมันเต๊อะน่ะ เฮาไปกิ๋นข้าวกั๋นเต๊อะปะ
ปะ ปะ หิวละ
ไป ไป เออ ลืมคืนตังค์
ตั๋วหันเอิงเอยก่อ บ่หันเอิงเอยมาแล้ว 3 วันน่ะ
เปิ้นก็บ่หันมันเหมือนกั๋น เดี๋ยวเฮาไปหามันบ่
อั้นเฮาก็ไปกั๋นเลยบ่
อั้นเฮาไปวันพูกสัก 10 โมงบ่
ปิ๊กบ้านแล้วบ่
ไป ไป อั้นเฮาปิ๊กกั๋นเลย
ไป
โอเค
เอิงเอยลูก เป็นไดพ่อง ไข้ลดละกะ
ยังเลยแม่
อั้นก็ไปกิ๋นข้าวกิ๋นยาแล้วก็มาพักผ่อนเหีย จะได้หายเร็วๆ
เจ้าแม่ สักกำน้องจะลุกละ แม่ออน อยู่บ้านก่อเจ้า
เจ้า อยู่กา มีหยังหา แล้วป้อหลวงกับแม่หลวงจะไปไหนกั๋น
ก่ำลังจะไปกาเจ้า มีหยังก่อ
อีเอิงเอยมันเป๋นไข้มา 2-3 วันละ บ่หายสักเตื้อ ไปหาหมอจะใดก็ก้าน กิ๋นยาจะใดก็ก้าน ตึงผีตึงสางจะใดก็แก้บนมาหมดละ ก็บ่หายสักเตื้อ
แม่ออนเจ้า เอิงเอยอยู่ก่อเจ้า
อยู่เจ้า อยู่บนบ้านหั้นละ ไปหาเลย
พอดีผมบ่หันเอิงเอยตี้โรงเรียนมา 3 วันแล้วครับ ทักหาก็บ่ตอบ เป๋นหยังก่อครับ
อยู่บ้านนี่เนาะล่ะ มันบ่สบาย แม่ปามันไปหาหมอมาละ หมอก็หื้อยามากิ๋น จะเป๋น 3-4 วันละ บ่หายสักเตื้อนี่ แม่บ่ฮู้หยังจะใดละ
เอิงเอยอยู่ก่อ เอิงเอยอยู่ก่อ
อยู่เพ่ อยู่ในห้อง มาหามีหยัง
มีเรื่องจะอู้ตวย
มาเพ่ มานั่งอู้ในห้องเพ่
เอิงเอย เปิ้นมีหยังจะอู้ตวย
ว่าใด
ก็ว่าตี้ตั๋วบ่สบาย ก็ย้อนเป๋นของตี้ตั๋วไปย่ำมาตะวาก่อ
ถ้าจะแม่นเนาะ ของตี้เปิ้นย่ำเป๋นตะวาน่ะ ถ้าจะเยียะหื้อเปิ้นเมื่อย
เปิ้นเก็บของตี้ตั๋วย่ำใส่ซ่ารถหั้นน่ะ ตั๋วจะเอาก่อ
ของบ่ดีจะนั้นเปิ้นก็บ่ฮู้จะเก็บไว้เยียะหยังเหมือนกั๋น แล้วเปิ้นจะเอาไปเผาตี้ไหนดีอ่ะ
อั้นเฮาเอาไปเผาตี้ไก๋ๆ คนหน้อยเนาะ
งั้นเฮาก็รีบไปกั๋นเลยก่อ เดี๋ยวมันจะมืดก่อน
กำนี้จะไปเก็บของ เอาของคนอื่นมัวซั่วแหมเด้อ
เจ้า อี่แม่
งั้นเฮาก็กลับกั๋นเต๊อะ
โอเค ไป
ไป